โรงเรียนในโรงเรียน นะครับวันนี้ลุงก็ยินดีเนาะได้นำ ทุนการศึกษามามอบให้นักเรียนบางส่วนนะครับแล้วก็ เพื่อ เป็นการช่วยเหลือ เนาะ ทุกปีอ่ะอันนี้เป็นปีที่3ใช่ไหมปีที่3เนี่ยก็จะมีลุง ป้าใจดีนะก็จะนำโดยลุงบอลครับ ลุงบอลยกมือเลยครับลุงบอลยกมือเลยครับลุกก็ได้ครับ ตบมือให้ลุงบอลครับ ลุงบอลชอบทำบุญมากแล้วก็จะนำทุนมาให้เราทุกปีนะปีแรก10 เป็น15ปีนี้เป็น18ทุนนะแล้วปีนี้พิเศษก็จะมีลุงตี
เด็กให้ได้121คนนะครับ บริบทของโรงเรียนเราก็จะเปิดเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่2นะครับจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ
ของพวกเราไว้นะครับแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่ามี ประสบสิ่งดีๆมาให้พวกเรา
นะคะท่านรองผู้กำกับปราบปรามสภ.ตรอนนะคะได้กล่าว
จริงๆก็ เรื่องของทุนการศึกษามันเป็นการ
ขนมอ้าค้างเอาไว้ เพื่อที่จะรอฟัง นะคะ
ก็ ยังไง ทุกคนขอให้ตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีทุกคน
เรื่องทุนการศึกษาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ช่วยสนับสนุนบางส่วนให้กับพ่อแม่ของหนูๆนะก็ขอให้คนที่เรียนดีๆเรียนเก่งๆนะอาจารย์หรือครูจะได้คัดมารับทุนในปีต่อๆไปนะครับ
หลายๆคน นะนานมาแล้วตั้งแต่แม่หนูยังไม่เกิด
ก็ลูกชายก็ไม่รู้จะเอาทุนไป โรงเรียนอื่นที่ไหนอาจจะไปโรงเรียนชายเอาทุนมาให้เอาขนมมาให้พอใจไหมคะ พอใจ ดีใจไหมคะ ไม่ อันนี้พอแล้วพูดดีคืออะไรเพื่อนโน้นหน่อยไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว นะคะคิดดีพูดดีทำดี พอแล้ว ทำได้ไหมเอ่ยหนักไหมคะหนักไหมคะ ไม่หนัก เนาะ
หันหน้าไปทางนี้ไหม
แสดงว่าเป็นจราจรเคยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าโรงเรียนนี้ การซ่อนและก็การสู้นะครับให้กับน้องๆได้รู้หลักวิธีการหนีกัน สู้สุดแรงเกิดเท่าสุดสภาพกำลังที่เรามีเพื่อที่จะ เอาตัวรอดให้ได้ออกจากสถานการณ์นั้นๆเนาะ
เครือเมือง 11 เด็กหญิงจิรัชยาทองนวม
หนูรับครับ ครับมองทางนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
เอาเฉพาะ
โลตรงกลางนี่
มัน เป็นคำข่าวอ๋อ พี่ก็นึกว่า พี่ก็นึกว่าเป็นโครงการเป็นข่าว
พี่บอลเนี่ยเขาทำสติ๊กเกอร์ เจอรถเก่า แก่
ตอนนี้
ไฟท้ายไม่สว่าง
แขกผู้ใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีแขกผู้ใหญ่ใจดีมามอบขนมและขนมให้เราเลยได้ไหมคะ ได้นั่นก็ต้อง หัวที่ตัก
อะไร นี่เลย อันนี้ได้อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ ลองหยิบเลย นี่ครับ
เพื่อนไปแล้วไปนั่งที่เดิมค่ะลูก
ครับ ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลยค่ะ โอ้เอา ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เลยออกเลย ออกเลยหมุนไปเลยครับ ไป